ใครเคยมีความทุกข์ทางใจไหม ใครมีใครมีใครเห็นทุกข์เกิดขึ้นทางใจไหม ใครเคยเห็นไหมมีไหม อ่านี่คือข้อปฏิบัติธรรมที่มันเกิดตรงนั้นแหละ เกิดที่จิตของเรานั่นแหละเกิดตรงนั้นมันจะหลับลงตรงนั้น ฉะนั้นพระองค์ท่านจึงให้พิจารณาอยู่ที่จิตของเรานั้น สุขมันต้องไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้ว ทุกข์ก็ไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้ว สุขทุกข์มันเกิดที่ใจของเรานั้น ไม่ใช่ที่อื่น นี่ท่านจึงให้รู้จักสมมุติอันนี้เช่นว่า ไอ้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมานั่นน่ะหนึ่ง สุขทุกข์เกิดเป็นสุขทุกข์ของธรรมดาอย่างหนึ่ง ทุกข์ อันเกิดจากอุปาอุปาทานอย่างหนึ่ง ไอ้คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีหรอกแต่ว่า มันมี ทุกข์ประจำสังขารเช่นว่าเราป่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีทุกข์ ถ้าเราคิดไป ถูกเรื่องของมันเรื่องป่วยก็เป็นธรรมดาของมันนะอย่างนี้มันไม่แน่หรอก เช่นนี้หรืออาการที่เราเจ็บปวด เอาเข็มมาฉีดเข้าไปตรงนี้ ฉีดยาเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บอะไรเจ็บเฉพาะเอาเข็มมันแทงเข้าในหนังอะไรมันก็เจ็บนะสัมผัสมันเจ็บพระพุทธเจ้าก็เจ็บพระอรหันต์ก็เจ็บ แต่ว่าเจ็บนั่นเป็นเจ็บธรรมดา นี่ ทุกคนจะต้องเจ็บเป็นธรรมดาสัมผัส นี่เรียกว่าให้รู้จัก อันนี้เป็นธรรมดาเหลือเกิน ที่ท่านให้รู้จักอีกประการหนึ่งที่มากที่สุดคือไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมาจากอุปาทาน นะ นั่นเป็นทุกข์ เกิดมาจากกิเลสจริงๆ อุปทาน เหมือนฉีดยา เอาเข็มที่เราไปอาบด้วยยาพิษ เนี่ย เอาเข็มอาบด้วยยาพิษเดี๋ยวก็มาฉีดเข้าไป แม้อันนี้มันเจ็บมันปวดเรื้อธรรมดาเหลือเกินนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่สุขเพราะอุปทานนี่ทุกข์เพราะมีอุปทาน